เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะน้องๆ ฟังเรื่องราวของพี่เออเล็กต้ากันไปแล้วนะคะ คิดว่าคงจะถูกใจน้องๆกันแน่นอนเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาของนิทานกันแล้วล่ะค่ะ เราไปฟังนิทานกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องนกกระเรียนกับหมาป่า นกกระเรียนเห็นหมาป่านอนดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดที่กลางป่า จึงเข้าไปถามไถ่ว่า เจ้าเป็นอะไรหรือ
อ๋อ ข้ากลืนชิ้นเนื้อเข้าไปกระดูกติดคอข้า ทำอย่างไรก็ไม่ออกอ่ะ
หมาป่าบอกแล้วก็ขอร้องให้นกกระเรียนช่วยตนด้วย แล้วตนจะให้รางวัลอย่างงามเป็นการตอบแทน